โอเคครับ ก็กลับสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมที่หน้าเกม Genie ทรี wishes นะครับ วันนี้จะมาขอพรจินนี่หน่อยละกันนะครับ เผื่อจะได้คู่วันลอยกระทงนะครับ ดูซิว่าจะขอพรจินนี่สำเร็จได้สักกี่ข้อนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยครับทุกผู้ชม รอบนี้มีเข้ามาที่ หนึ่งพัน นะครับ bet แรกนี้ผมจะเริ่ม bet ห้าสิบ ไปเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ ตอนนี้ผมก็มาอยู่กันที่ จี ทู จี แปดสิบแปด Go นะครับ ดูซิว่าทุน หนึ่งพัน นี้ผมจะเอาออกไปเท่าไหร่นะครับ เอาใจช่วยหน่อยละกันนะครับ อุ๊ย โอ้โห เรียบร้อยครับท่านผู้ชมมา ได้ลุ้นเข้าฟรีไวมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเลือกหมุนฟรีแปดรอบแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นไวเดินทางนะครับ ดูซิว่า bet ห้าสิบ จะทำกำไรให้ผมได้หรือเปล่านะครับ เข้าไวขนาดนี้นะครับ มาตอนนี้หมุนฟรีแล้วที่สามรอบนะครับ แตกหน่อยเพื่อน นั่นแหละสวย โอ้โห ดอกนี้แม่งได้ว่ะท่านผู้ชม super mega win นะครับ ได้มาที่ หกพันแปดร้อย นะ ยังไงเพื่อน แต่ที่สามรอบนะครับ จะแตกหมื่นหรือเปล่า บอกเลยว่ายิ่งวายลงเยอะยิ่งมีโอกาสแตกเยอะแน่นอนนะครับ มารอบสุดท้ายครับผม เฮ้ย แต่ว่าไม่มี free spin บวกเพิ่มนะท่านผู้ชม โอเคครับ รอบนี้ได้มาที่ แปดพันแปดร้อย นะครับ โอ้โห พอได้เหมือนกันนะครับ มา เดี๋ยวผมขอไปต่ออีกสักหน่อยละกันนะครับ ว่าจะได้ให้มันถึงสักหมื่นหนึ่งนะครับ ถ้าได้นี่ผมเลิกเลยนะครับ อ้าว โอ้โห ไอ้เชี่ย bet ห้าสิบครับท่านผู้ชม มา เลือกหมุนฟรีแปดรอบเหมือนเดิมนะครับ ดูซิว่าดอกนี้มันจะลั่นหรือเปล่านะครับ เข้าฟรีรัวแบบนี้นะครับ รอบนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะท่านผู้ชม แม่ บอก free spin ให้อีกหนึ่งรอบนะครับ ขอวายหน่อยเพื่อน โอ้โห รอบนี้วายไม่ค่อยลงว่ะท่านผู้ชม โอกาสที่มันจะแตกคือยากมากนะครับ มา บวกเพิ่มอีกสองรอบจัดไปครับ ยังมีโอกาสได้ลุ้นอยู่นะครับ โอเคสวย โอ้โห ดอกนี้แม่งได้ว่ะ มา ได้มาที่ สองพันเจ็ดสิบหก บาทนะครับท่านผู้ชม แต่ที่สองรอบสุดท้ายนะครับ อ้าว บวกเพิ่มอีกหนึ่งรอบนะครับ วันนี้วันลอยกระทงใครยังไม่มีคู่บ้างท่านผู้ชม คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ผมก็ยังไม่มีคู่นะ <laughs> ตั้งใจว่าจะมาขอพรขอคู่จากจินนี่นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ มา รอบนี้ก็ได้มาที่ สามพันแปดร้อย นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอไปต่ออีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ตอนนี้มีเศษประมาณ เจ็ดร้อย นะ เดี๋ยวผมจะเอาเศษเล่นละกันนะครับ ถ้าเศษหมดก็เลิกจริงๆแล้วครับท่านผู้ชม ไม่ไปต่อแน่นอนนะครับ <laughs> ไปต่อเดี๋ยวมันจะโลภมากกว่าเดิมนะ มา สามร้อย สุดท้ายครับผม บวกเพิ่มหรือเปล่าโอเคครับท่านผู้ชมน่าจะไม่มีอะไรมาให้ลุ้นแล้วนะครับ เอาเป็นว่าเลิกเลยแล้วกันนะครับ ใครชอบเกมนี้คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ สำหรับใครสนใจอยากจะเล่นตามก็สามารถจิ้มลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ